ไปดูภารกิจของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองรวมถึงฝ่ายปกครองที่จังหวัดราชบุรีนะครับเขาไปร่วมกับทางกรมพินิจไปตรวจค้นสถานบันเทิงสองแห่งที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเนื่องจากได้รับแจ้งข้อมูลเข้ามานะครับว่ามีสถานบันเทิงเนี่ยที่ไม่มีใบอนุญาตเปิดบริการนะครับและยังเปิดให้บริการถึงเช้าด้วยพอเข้าไปตรวจสอบข้างในยังเจอเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ เข้าไปใช้บริการนอกจากนี้ยังพบว่านักเที่ยวบางส่วนเนี่ยเสพยาในร้านด้วยนะครับ เมื่อเวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของจังหวัดราชบุรีได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระจายกำลังเข้าจู่โจมนะครับปิดล้อมสถานบริการร้านไฮไลท์บ้านโป่งและก็ร้านอารีนาบ้านโป่งนะครับในพื้นที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปเนี่ยโอ้โหนักเที่ยวเนี่ยกำลังเต้นกันสนุกสนานเลยทีเดียวมีนักเที่ยวกำลังเสพยาอยู่ในร้านด้วยนะฮะพอเจอเจ้าหน้าที่ปุ๊บต่างก็ตกใจวิ่งหนีทิ้งยาเสพติดลงเกลื่อนพื้นร้านนะส่วนใหญ่เป็นยาเคฮะก็คือเคตามีนเจ้าหน้าที่ปิดล้อมทางออกไว้หมดทำให้ไม่สามารถหลบหนีได้ แต่ก็พอตรวจสอบปัสสาวะของนักเที่ยวพบว่ามีนักเที่ยว เจ็ดสิบเจ็ด คนที่มีสารเสพติดในร่างกายและยังพบเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเข้าไปใช้บริการ สี่ รายมีเด็กอายุ สิบเจ็ด หนึ่ง คนอายุ สิบแปด หนึ่ง คนและก็ สิบเก้า เนี่ยสองคนด้วยกันนะครับ
ทางด้านของนายรณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครอง
นะครับซึ่งวันนี้เรามากับทางกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน
ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครอง
นะครับที่ดูแล เรื่องของการต่ำกว่าสิบห้าปีนี้
สำนักการสอบสวนและนิติการกรมการปกครองนะคะก็บอกกับทีมข่าวว่าสถานบริการทั้งสองแห่งเนี่ยเปิดสถานบริการในพื้นที่นอกเขตโซนนิ่งให้ตั้งสถานบริการ
นะครับ
แล้วก็ไม่มีใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการ แถมยังจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินกว่าเวลาที่กฎหมายกำหนด โดยเขาใช้วิธีลงเวลาในใบเสร็จเป็นเท็จค่ะปรับลดจากเวลาที่แท้จริงลงไปสองชั่วโมงเพื่อใช้ต่อสู้ว่าตัวเองขายไม่เกินเวลาเที่ยงคืนซึ่งเป็นเวลาสุดท้ายที่กฎหมายกำหนดให้ขายได้นอกจากนี้ก็ยังปล่อยให้เด็กและเยาวชนเข้าใช้บริการด้วยค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้แจ้งข้อหานะครับกับนายธนวัฒน์ซึ่งแสดงตนเป็นเจ้าของร้านทั้งสองแห่งก็แจ้งไปสี่ข้อหาด้วยกันตั้งแต่เรื่องของการตั้งสถานบันเทิงโดยไม่ได้รับอนุญาตการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เกินเวลาที่กฎหมายกำหนดการขายแอลกอฮอล์ให้กับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ การยุยงส่งเสริมให้เด็กเยาวชนมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมนะครับทางนี้ทางชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองเองจะทำเรื่องเนี่ยเสนอไปยังฝ่ายปกครองให้ทำการปิดทั้งสองร้านต่อไปนะครับ